แล้วพยันสุทธิเท่าไหร่
ยืนยันราคาเดิม
เหรอคือจะเอาผืนใดผืนหนึ่งก็ได้
ขอไปหมดเลย
ถ้าไปหมดเลยไม่ได้หรอก
ไม่ได้
เพราะ90,000กับ90,000ใช่ปะ
ครับผม
ไม่ได้หรอก
อีกตัวหนึ่งไหว ไหวเท่าเดียวไหวที่เท่าไหร่
ก็ถ้าเกิดอย่างที่เฮียบอกอ่ะมันก็จะราคามันก็จะไม่ได้อะ
8ไหวไหม
อะไรนะ6 กา 8 10 กาเท่าไหร่
9
10 กา 90,000ต้องไปคู่ด้วย ไปเดี่ยวไม่ได้ถูกปะ ต่อรองได้ไหม ต่อรองไม่ได้
ลองดูฮะ
ลองไหม
เฮียลองพูด
ยังลดอีกได้ไหม
เอา101,000
11
11แบบนี้ใช่ไหมครับ
11 11มันจะส่งกันไม่ทันเลยนะ
โอ้เฮียก็
มาซะ
เดี๋ยวสันติส่งไม่ทันนะ
สันติมาด้วยเนี่ย สันติจ่าย
ครับผม
ฮะ
ครับ
เงินมันจะออกไม่ทันนะงานเนี้ย ถ้าผมซื้อพยันอะ กับ ถ้าขออนุญาตแบบตรงไปตรงมาเลยแบบ 200,000บวกลบนิดหน่อยได้ไหม เราไม่ต้องไปพูดถึงสิ่งอื่นใดเลย เราพูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของท่านอย่างเดียวเลย จริงๆแล้ว พยันเบอร์ 1กับเบอร์ 2อ่ะอันนั้นน่ะ นิดนึงแต่ว่าเราเข้าใจดี ก็เลยอันนี้ ก็เข้าใจดีถ้าไม่มีแบบ ก็
ครับ ชอบท่าพี่
ทวนไหม ได้อีกไหมหรือว่า
23
เราตั้งใจมาหาพี่นะ
ผมเข้าใจ
มาจากเพชรบูรณ์นะ
นี่มาจากเพชรบูรณ์
ผมแบบ
มานอนบ้านผม14 วัน
14 วันเลยพี่กว่าจะมาที่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับปวดขา
ไม่ใช่
อ๋อ เหรอ นวดไหมพี่นวดไหม
โอ้
น้ำมันหม่องไหมพี่
พี่พศจะออกให้ใช่ไหมครับ
พี่ไปด้วยไหมครับ
ธาราวดีก็ว่า
อุ๊ย
เฮ้ย อ๋อไม่ใช่
ชื่อคุ้นๆสถานที่พวกนี้ผมจะไม่รู้จักเลยนะ
โอ้โห
ตอนวัยรุ่นรู้สึกว่าเขาจะเปิดถึงเช้านะ
โอ้โห
อ้าวเฮ้ยจริงเหรอ
10 โมงครับพี่10 โมงรอเด็กใหม่น้องใหม่มา
อันนี้ชัวร์ที่สุดนะ
อาจารย์ผมขอเนี้ย210,000แล้วกัน ทีเดียวเลยนี่พูดถึงหัวใจเดียวกันแล้วก็เราไปทางเดียวกัน
22แล้วนะ
เอาแล้วอาจารย์นะจริงๆไม่อยากขึ้นแต่ว่าก็เอา มันใส่ทางเดียวกัน
สงสารออนไลน์ไม่ใคร
นะ นะ อาจารย์ไปเอาเงินสดนะ นะนิดเดียว
พี่เขาถามว่าพี่พจน์ member เหลือไหมคะ
อย่าไปพูดเลยพี่เชื่อผมอะเวลาเราอะอยู่ใน จุดที่เรียกว่าเรา สำรวมเดชไปแล้วเนี่ยนะฤทธิ์เดชของเรามันถูกการควบคุมไปแล้วนะเราเองเราจะต้องนะอยู่ในจุดที่เรียกว่านะ ไม่เปล่งพลังออกไปแล้วนะครับ 215,000 215ป่ะครับเฮีย ขอให้พี่ๆจงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมพรปรารถนา
พี่พจน์เช่นกันครับ
นะครับแล้วก็ขอให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพ
พรใดที่พจน์ให้มาขอกับพี่พจน์ร้อยเท่าพันเท่า
นะฮะ โอ้ขอบพระคุณครับนะแล้วถ้าเกิดพี่เดินทางไปก็เอาเบอร์นี้ไป
ครับ
โทรมาชวนด้วย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
นะฮะ นะครับพี่ชายขอให้มีความสุขนะครับนะ ขอบพระคุณนะครับได้ครับโชคดีครับ